สวัสดีค่
ค่
สวัส
ะ
ะ
ดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
มาทำ มาทำเค้กบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะเป็นเป็นเชฟสมัครเล่นมากๆนะคะ เพราะว่าทำอาหารไม่เป็นนะ
ทำไม่เป็น
แล้วเราก็ใช้โพยนะคะ เปิดตำรา
ตำรา
เมื่อสิบปีที่แล้วได้มั้ง
เออ
เดี๋ยวลองดูว่าจะ
น่าจะทำได้
อร่อยไหม จะกินได้หรือเปล่านะคะ
หน้าเดียวทำได้หมดเลย
อุปกรณ์ก็มีอะไรนะแป้งเค้ก
เอ่อแป้งเค้ก
อ่าฮะ
อ่า
เบกกิ้งโซดา
ผง
อ่าฮะ
อ่า
ไข่ไก่หนึ่งฟอง
อ่า
กลิ่นวานิลาหนึ่งขวด
อ๋อกลิ่นไวนิลาเป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็ผงฟู
ค่ะบลูเบอร์รี
บลูเบอร์ร่ี่
แช่แข็ง แล้วก็ครีม
แล้วก็ครีม
ครีม วิปปิ้งครีม
อ่าโยเกิร์ต
เกิด
แล้วก็น้ำตาลทราย
รสธรรมชาติน้ำตาล แล้วก็
แล้วก็เนย
น้ำตาลทรายแล้วก็เนยค่ะ
เนย
โอเค เดี๋ยวมา
อันนี้พระเอก
ตวงก่อนเนาะ
อือฮึ
กดให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์โอ้แป้งเค้กค่ะ
มีเกลือ
หนึ่งร้อยกรัม
นี่นี่เกลือ แล้วมาเปิดแล้ว
ใช่ค่ะนี่ให้มันเป็นหนึ่งร้อยค่ะหนึ่งร้อยแต่มันไม่ให้
เนยสดหกสิบกรัม
หกสิบนะ อีกหน่อยอาจจะไม่พอแล้ว
วันนี
ไปเลยเห็นไหม
ห้กสิบไปเลย
เชฟหลักคือกะเพรานะคะเพราะพ่อกับแม่ทำไม่เป็นเลย
เออเพราะว่าหนู
น้ำตาลทรายแปดสิบกรัม
หนูเป็นบ้างใช่ไหม
ใช่หน่อย
แปดสิบกรัม
แปดสิบว้ายป๊าป๊าไปดูเลยเลย
ต่อไปโยเกิร์ตเจ็ดสิบห้ากรัม
อือฮึ
ว้าวโยเกิร์ตหนูอยากกินโยเกิร์ตนี่
พูดไปเรื่อย
โอ้ก็มันอร่อย
วิปปิ้งครีมสิบห้ากรัม
โอ้อันนี้พระเอกของเรา เท่าไหร่อะคะ
สิบห้ากรัม
สิบห้าสิบห้า
ซื้อมาซะ
สิบห้าเองนะ
ซื้อมาสักกล่องใหญ่สิบใช้สิบห้ากรัม แล้วก็บลูเบอร์รี่แปดสิบกรัมจริงๆ เราซื้อมาผิด
มันต้องเป็นแช่แข็งใช่ไหม
ใช่
อืมต้องเป็นเม็ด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 เลย แต่อันเนี้ยเราตัดเดี๋ยวเราตัดแต่เนื้อมัน
อ๋อโอเค
อันนี้
มามาหา Tupperware มาใส่
Tupperware อันนี้คือของที่เราตวงไว้แล้วนะคะ
อ่า
นี่เนยเดี๋ยวเราจะเอาไปละลาย แล้วก็โยเกิร์ต 15 กรัมเกินมานิดนึงกะเอานะคะ แล้วก็แป้งเค้กค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว โยเกิร์ต ที่เราตวงเอาไว้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำ
เราหาบลูเบอร์รี่กัน
ตัก บลูเบอร์รี่ก่อนค่ะ เพราะว่าเราซื้อมาผิดค่ะ
อ่า เราซื้อมาผิดแต่เราก็
ตัดแค่
ใช้ได้ แต่แค่เม็ด
ตัดแค่เม็ด
อืม
น้ำเอาไปทำเป็นแบบอะไรก็ได้
อืมทำอย่างอื่นกิน
เราจะกินน้ำเล่นๆ ราดน้ำก็ได้ ตอนที่เราอบเสร็จเราก็ราดน้ำกินก็ได้
จิ้มแบบจิ้มขนมปังอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเดี๋ยวเราตอนตักเราก็เลือกเม็ดอีกที อันนี้เราซื้อมาผิดเราก็ต้อง adapt เอาร่อนแป้งเค้กผงฟูเบกกิ้งโซดา
อุ่นเตาอบก็คือให้มันร้อนค่ะ
ให้มันร้อนตลอดใช่ไหม
ใช่
อ่ะร่อนแป้งเค้กครับ
คะ
เทแป้งเค้กใส่ในนี้ลงมาเลย
อ่าฮะอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใส่ ไม่ใช่ใส่ในนี้นะใส่ในนี้
อืม อ่ะ
ทั้งหมดเลย
หมดเลยเหรอครับอ๋อโอเค
ผงฟูหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่ไปวางข้างบน
ก็อ่านตามอันนี้แหละค่ะ
โอเคค่ะ
หนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสี่บอกว่าตีเนยสดในอ่างผสมด้วยเฟืองตีไข่ด้วยความเร็วปานกลางจนเนยขึ้นฟูค่อยๆใส่น้ำตาล
ขนมหวาน
ไม่สายหัว
ทั้งหมดเนี่ยเลยเหรอคะ
อืมค่อยๆใส่
หนูใส่ให้ก็ได้นะ
อ่าหนูใส่ตอกไข่นะลูก
ใส่แป้งสลับกับโยเกิร์ต
สลับหน่อย
หอมครับ
ก็รู้
ถ้าเป็นหนมครกก็ได้กินไปแล้ว
ยังหรอกนมครกอะมันทำยากนะ
โอ้โหหนมครกก็ทำง่ายกว่านี้อีก
มาว่าเอาไงดีเอานี้ใช่ไหม
มือก็ไขว้กันไปมา
ใครจะหาเจอ ทีละเม็ดเหรอ
อืม หนูจับสามเม็ดได้แล้วหนูก็วางได้เลยนะคะ เออ อย่างนั้นก็ได้
อืมเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงไก่อะ
ป่ะ
ต้องทำให้ได้รสชาติเดิม
นี้เรา
ได้กี่ถ้วย
ทุกครั้ง
ใช
ลูกแม่
่
นี่เหรอ
ค่ะ
เราต้องทำให้ได้รสชาติเดิมทุกครั้ง
อ๋อ
ถ้าจะทำขาย
แต่เราเอาวันนี้ให้รอดก่อน
ห้าถึงสิบแปดนาที
รอ
รอ
อาทิตย์หน้าทำขนมครกเหรอ
มันโฟกัสแต่สติกเกอร์ข้างหน้านี่
ก็
โอ้ยังนี่
อ่าข้างในยัง
อืมก็มัน
ต้อง
ทะลักอะ
เธอเข้าบ้านไม่ได้หรอก
นี่ อันนี้มันช้ำเลือดช้ำหนองว่ะโอ้อันนี้ไม่ถูก อันนี้อันไหน อันนี้
เอาจานมาลูก
อันนี้ได้ อันที่สีเข้มมาได้แต่สีอ่อนไม่ได้
เอาจานมาใส่เอาสองถ้วยนี้ออก
เขาให้กินอันนี้
อืมน่ากรอบมาก
โอ้
อืมไม่ได้
ที่ติดติดยิ่งอร่อยเลยลูก
อืมที่ติดติดๆนี่อร่อย
กรอบกรอบเกือบไหมอ่ะยิ่งอร่อยเลยอันนั้นไง
แย่งกันกินเสร็จ
แบ่งเลยลูกแบ่งคนอื่นเขาด้วย
มันอร่อยใช่ไหมล่ะ
จิ้มไหมมาจิ้มฟันอยู่นี่อะ
เชิญค่ะ
โอ้ย
อืมเออว้าว
มันปิ้งปิ้ง
เอาช้อนดีกว่า
อ่ะ ลุย
ลุย
ขอกินให้หมดก่อน
เอาไม่กินโชว์เหรอ
ไม่หรอก
โอ้ฝีมือครั้งแรกของเรา
ขนาดครั้งแรกได้ขนาดนี้
อันนี้สวยสุดเลย
อืม
อืม
มันเละเพราะว่ามันมีน้ำ
ครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็เนาะ
เราไม่โทษอะไรหรอก
น้ำบลูเบอร์รี่
เราโทษตัวเองนี่แหละค่ะ
เราซื้อของผิดแต่เราก็ยังจะฝืน
ฝืนความกฎของธรรมชาติ
อ่าฮะ
ของมนุษย์ที่ทำขนมไม่เป็น
ก็ต้องลองใช่ไหมคะ
ต้องกรอบๆอ่ะลูกอร่อย
อืม
กรอบๆอ่ะลูก
โอ๊ยคนจะกินมันเธอกินนะ
เออ เราทำให้มันกรอบไปเลยไหม
เออเนาะแต่
โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนอยู่
แช่ล้างหลังบ้านลูก
บน อันนี้ดีสุด
มาลองตักกินสักอันหนึ่ง
ไส้อะที่หนูใส่ไส้อะ
แม่งว้าย
มีขนมขาย
เละ เละไปใหญ่
อืม
นี่ค่ะคือของเรา ถึงหน้าตาจะไม่ดีแต่รสชาติน่าจะดี
ป๊าที่หนูที่อยากมาให้หนู
มันไม่ได้กินเป็นลูก
อืม อร่อยนะ
อันนี้หน้าเละไปหน่อยเพราะว่า นี่นี่อ่ะ
ไม่ได้เรียกว่าเละไปหน่อยอาจจะเละหน่อย
มันเยิ้ม
อันนี้ให้ประวิตรเลยล่ะ
มันเยิ้มน้ำไง
เฮ้ยให้ประวิตรเลยล่ะ
หน้าแตกหน้าแตก หน้าแตก
เยิ้มน้ำ.